มันจะได้เขียวคือว่าฝันดีเอาเล่ากันดู
ฝันดีอยู่
อันคำว่าฝันดีนี่ฝันจังใด
ถ้าว่าฝันดีก็คืออั่นก็กราบบ่อนนอนนี่ล่ะกราบแล้วก็เลยขออั่นปู่เพิ่นแหมปู่ตาเฮานี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าปู่ตาเอ้ยมันมาหลายตัวแท้ลูกคือสิมีเงินซื้อ
ครับ
เออ
ข้อยว่านะในความฝันเขานั่นมันสิมีเงินซื้อจังอั่นว่าหลายตัวเนาะก็ได้ไล่เพิ่นฟังอะนะเลขตัวนั้นตัวนี้
ค่ะ
ครับ
อืม
เว้าให้เพิ่นฟัง อันบัดทีนี้ยามบัดทีนี้ก็ได้ฝันยามคืนมาก็เลาะๆสิแกล้งได้ฝันนี่
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ฝันว่าอั่น ไปคล้ายๆว่าเป็นดอนปู่ตาเลยแต่ว่าแต่ว่าบ่มีป่าเดะเป็นแก้ง
เออ
เป็นสว่างสว่างมาที่นี่ก็เลยไปแต่ว่ามีผู้ชายผู้หนึ่งนั่น
ค่ะ
ไปปล่อยนกว่าซั่นว่าเพิ่นอยากได้นกข้อยก็เลยมาปล่อยนกเพิ่นว่า
เออ
แต่ว่าสิมีแต่คนชุดขาวไปนะ
ไป
ครับ
มีคนไป
ไปเออไปบูไปหาเพิ่นนี่ล่ะดอนปู่ตานี่ล่ะแต่ว่าสิมีผู้หญิงผู้หนึ่งเด่นกว่าหมู่
อืม
แต่ว่าภาพยังติดตาอยู่เลาเลาม้วยผมขึ้นน่ะนะแต่ว่าอั่นชุดขาว
มวยผมขึ้น
เราคนม้วยผมชุดขาวผู้หญิงวัยกลางๆห้าสิบกว่านี่ล่ะห้าสิบแต่ว่าน่ะผิวพรรณดีเดะ
อ่า
ครับ
หน้าตาเลาดีอยู่ บัดทีนี้อั่น
เป็นผู้ดีขนาดเลยแมันบ่
เขาเจ้าบัดทีนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นคนไปลูบเอาเลขข้อยก็ไปเบิ่งอยู่แต่ว่าเขาเจ้าว่าลูบจั่งใดมันก็บ่ขึ้นว่าซั่น
ครับ
สิเป็นคล้ายๆคือจั่งอั่นลานตมเราไปนั่นแหมในความฝันนั่น
ครับ
ก็ไปลูบไปลูบก็บ่มีเลข
อืม
บัดนี้อยู่ซื่อพายุนั่นก็ลมมาแรงแรงผ้าขาวๆน่ะมาปกหน้ายายนั่นไว้
ค่ะ
ข้อยได้หันไปเบิ่งเลาบัดนี้เลาก็ได้เปิดผ้าออกห้าศูนย์ว่าซั่น
ครับ
ว่าเลาว่าเลขอยู่ผ้าล่ะห้าศูนย์ผู้หญิงผู้นั้นว่า
อืม ห้าศูนย์เลยบ่
ห้าศูนย์
ป้า
แต่ว่าผู้หญิงผู้นั้นว่าเลขโอ๊ยลมมาแรงแต่ว่าซั่นผ้าได้ปิดหน้าเลาไว้ผ้าขาวนั่นเลาก็ได้เอาออกมาห้าศูนย์ว่าแค่นี้ล่ะ
เราว่าบ่หาศูนย์
เออผู้หญิงผู้นั้นว่า
แต่เราเห็นตัวเลขบ่เพิ่นเว้า
บ่บ่เห็นตัวเลขแต่ว่าผู้หญิงผู้นั้นบอกว่าห้าศูนย์เท่านั้นล่ะข้อยก็ได้ว่าโอ้เขาได้แล้วข้อยว่าแค่นี้ล่ะ
มีแต่เพิ่นเว้า โอ้ อ๋อ
ครับ
เออในความฝันของคนคนชิงก็ได้ลูกเว้าแล้วก็ได้ อันคนชิงบอกว่าว่าที่นี่อั่น คนนั้นก็ไปลูบคือเก่าไปเอาเลขคือกันในความฝันนั้นไปลูบ
มีคนไปเอาเลขคือเก่า
มีอยู่แต่ว่าเขาจะพูดเลยก็ว่ามันบ่ขึ้นรูปก็บ่เห็นรูปนั่นไปรูปนำเขาเจ้าคือกันข้อยก็ไปเบิ่งข้อยก็ไปส่อง
ไปรูปอยู่หม้องเขารูปอยู่หม้องใด
รูปไปคล้ายว่าอีกหม้องหนึ่งคือยังคนสั้นตุ่ม
มันมีหม้องรูปในฝันมีหม้องรูป
มันมีหม้องรูปในฝันเป็นคือยังโพนปลวกนี่ล่ะ
โอ
แต่ว่าบัดนี้อยู่ซื่อพายุบัดมาลม
้ เอามันมีโพนปลวกอยู่ได้อยู่หม้องนั้น
มีอยู่บ่
เอาก็มีโพนปลวกจะจำบ่ได้บ่มื้อเฮาไปมื้อนั้นว่าน้ำเพชรอยู่หั่นเด้
โอ้ข้อยบ่ได้เบิ่งโอ้ยแม่นตั่ว
เอา เนาะ
มีโพนหนึ่ง
ก็มีโพนหนึ่งที่เฮา
ครับ
โอ
ไปมื้อแรกเห็นไหม้
ย้านแม่นอยู่
ฟังไอ้เขียวบ่แม่นเพิ่นอยู่หม้องนั้นบ่
จากผู้หญิง
อืม
เอา
จั่งว่าอั่นข้อยเลยรู้เมื่อขึ้นตีสี่ข้อยเลยสิลุกนึ่งข้าวเลยเดะนี่
บ่
เพราะว่าโอ๊ยเสียงเลข แต่ว่าข้อยเป็นคนมักเสียงเลขอะข้อยสิมักฟังพระเพิ่นสวดยามมื้อคืนอั่นฟังในโทรศัพท์นอนซุมื้อเดะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ขอจ่มปากจ่มคอไปแล้วว่ามันหลายโตเราจักสิซื้อตัวใดหั้นแหมมัน
อืม มันสับสนเนาะ
ครับ
สับสนข้อยเว้าอย่างดีพู้นเดะ
คำว่าสับสนเจ้าตัวไหนเนี่ยเจ้าสับสน
ข้อยบอกเพิ่นข้อยว่าเทิงมีแปดหกสี่ฝันคืนแรกอะนะแต่ว่าแปดหกสี่แต่ว่าแปดสองเก้าจุดธูปเทิงเก้าแปดพ่อใหญ่ข้อยคือสิมีเงินซื้อข้อยคือ
อืม
เอาแปด
สิได้แนวไปบนให้เจ้าข้อยว่า
ครับ
แปดหกสี่เจ้าไปมื้อแรกเนาะจะลงคลิปเนาะ
เออเออบัดทีนี้อั่น
เอา
แต่ว่าอั่นบัดคือแต่ว่าหั้นบัดทีนี้ก็ได้มานี่ล่ะแต่ว่าผู้ชายผู้หนึ่งน่ะมาปล่อยนกอยู่ว่าเพิ่นอยากได้นกในความฝันนั่น
อืม
ครับ
แต่ว่าผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นบ่ค่อยปากเดะบ่ติงเดะยืนนิ่งๆอยู่จั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ยืนอยู่หั้นล่ะแต่ว่าแต่ว่าข้อยข้องใจแต่ว่าอั่นลมมันมาแรงแหมผ้าขาวมาปกหน้าเพิ่นไว้แล้วก็เลาเลยว่าเลาเลยว่าอุ๊ยเลขห้าศูนย์ว่าอยู่ในผ้านั่นแหมอยู่ในผ้าเลขห้าศูนย์นั่น
อืม
ค่ะ
ล่ะข้อยก็เลยคิดว่าเพิ่นสิให้ตัวนี้บ่
ก็คือบ่ต้องอาจจะบ่เอาบ่ให้เอาตัวอื่นบ่เจ้าให้เอาตัวนี้บ่
เออเพราะว่าข้อยก็บอกว่ามันหลายตัวลูกบ่มีเงินลงทุนข้อยว่า
เจ้าว่า
อืมข้อยขอไปเดะขอแล้วข้อยจั่งฝันแต่ว่าสาธุเด้อก็ว่าให้มันเข้าอีหลีได้แหม <laughs> คันมันแม่นว่าเพิ่นสิทุกข์ใจอยากได้คือหยังข้อยก็มีอยู่ในใจข้อยอยู่ดอกข้อยขออิหยังเพิ่นไว้
มื้อแรก มื้อแรกเนาะ
เออ
มื้อแรกที่เจ้าไปเจ้าว่าเจ้ามีเลขอยู่ในใจแล้วเจ้าไปขอเพิ่นแล้วก็ขอจุดธูปเนาะ
อืม
ตัวแรกคืออิหยังก่อเจ้าว่า
ตัวแรกที่ข้อยฝันนั่นคือข้อยลอยไปแล้วไปตกลงนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นให้แปดหกสี่
อืม
แปดหกสี่
เออแต่ว่าที่นี่เพิ่นก็เจ้าของเลยมาจุดธูปจนมาอั่นก็คิดคันสิบ่ซื้อก็ไปคิดนำเลขเขาเจ้าเขาเจ้าเคยได้โชคนำเพิ่นเนาะคิดหลายก็ได้ขอเพิ่นยามมื้อคืน
ครับ
ได้อีหลีแต่ว่าก็ให้มันเข้าเด้อพ่อใหญ่ซั้นดอกเพราะว่า
ได้ตัวใด
ข้อยสิได้ไปร่วมทำบุญนำหมู่
ได้ตัวใด
ก็ห้าศูนย์นั่นแหล้ว
โอ้อันเจ้ามาอันมาแก้ความฝันอีกเนาะอันนี้
คือ เออก็คือสิได้มีเงินไปร่วมทำบุญนำเขาเจ้าในความฝันเจ้าของแหม
เดี๋ยวมื้อแรกเจ้าได้แปดหกสี่
อืม
ที่แรกเจ้าว่าจุดธูปก็ขอให้มันออกตัวนั้นบ่มันหักบ่ออกเนาะ
อืม
ก็เป็นตัวใดเจ้าจุดธูปมื้อนั้น
บัดนี้มันมาเป็นแปดสองเก้า
แปดสองเก้า
บัดนี้ก็ได้มาจุดบัดทีนี้มันหลายๆตัวเลยได้มานอนบอกเพิ่นไอ้ตุ๋มเก้าแปด
แล้วก็ของไอ้ ไอ้ตุ้มก็ เก้าแปด
เออข้อยก็เลยว่ามันหลายแต่พ่อใหญ่ข้อยบ่ข้อยเงินน้อยข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ
สับสน
ข้อยก็เงินน้อยก็เลยข้อยขอเพิ่นบักคักอธิษฐานบักคักพู้นเดะนี่จนกว่าสิบันเอออธิษฐานขอ
เจ้าน่ะ เจ้าฝันมื้อใด
ฝันเมื่อวานนี่ข้อยอธิษฐานเมื่อวานนี่เลยเดะ
เมื่อวาน บอก
เออ
อธิษฐานปุ๊บนี่เจ้าฝันเลยบ่เอ่ย
อธิษฐานปุ๊บข้อยก็ฝันเลยยามมื้อคืนมา
โอ้สวดมนต์ไหว้พระอธิษฐาน
อือ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ตั้งจิตเขียนหน้าเพิ่นเห็นหม้องที่ศาลปู่ตาพร้อมว่าอั่นตั้งจิตอธิษฐานว่าอั่นก็ซั้นในคิดในใจสิบ่ซื้อเลขหลายแหมเพราะว่ามันบ่มั่นใจมันหลายตัวเราบ่มีทุน
ค่ะ เฮาก็ทุนหน่อยเนาะ
อืมทุนมันน้อยถูกอยู่แต่ว่ามันก็บ่หลายมันก็สิเบิดเนาะเราก็ใช้
ค่ะ
<laughs>
อืม
ครับ
อืมแม่นอยู่
อืมแต่ว่าบัดทีนี้ข้อยบ่งึดหยังข้อยคิดแต่ว่าผู้หญิงเปิดเลขอยู่ผ้าห้าศูนย์แต่ว่าแต่ห้าศูนย์แค่นี้ล่ะแต่ว่าเป็นคนนิ่งบ่ค่อยติงเดะผู้หญิงคนนั้นเงียบนิ่งอยู่ยืนอยู่หั้นล่ะแต่ว่าผู้สูงสูงผู้ไคอยู่ผิวแนมเบิ่งหน้าตาเลาผิวพรรณดี
ก็ใส่คือว่า อื
ผู้ไคอยู่เดะเลาเก้าผมตั่ว
ม ในความคิดเจ้าว่าตัวเลขหลายๆที่เจ้าไปขอเพิ่นแล้วเพิ่นมาให้ตัวนี้เจ้าสิมั่นใจตัวใดบาด
ข้อยก็ข้อยก็สิมั่นใจตัวนี้แหล้ว
เพิ่นให้ห้าศูนย์นี่บ่
แต่ว่าตัวเก่าให้มันอยากซื้อก็สิซื้ออยู่ดอกก็สิบ่คือจั่งใดบุก็สิบ่หลายอืม
บ่ซื้อหลาย บ่หนักหลาย
บ่หนักหลายแต่ว่าข้อยก็สิหนักข้อยก็มักอยู่แปดหกสี่เพราะมันเป็นมื้อแรกข้อยฝันเนาะ
อืม
แล้วก็สิเอาแปดหกสี่กับห้าศูนย์นี่ล่ะคิดว่า
เจ้าสิเอาแปดหกสี่กับห้าศูนย์บ่
เออเพราะว่าอั่นอันแปดหกสี่กับห้าศูนย์ก็มีแต่ฝันดีๆงวดก่อนฝันเห็นแต่ตำรวจจับบัดนี้ฝันเห็นตัวทากมาจับเพิ่นบ่ดึงได้ออกก็บ่เบิด
อื
ครับ
ม
นี่ล่ะเพราะว่าตื่นยามมื้อเช้าข้อยยังเสียบ่ร้อนอยู่มันหลายหลาย
จะเว้าให้ฟังอยู่อันตอนอันเฮ็ดอันว่าทากจับตอนสูตรคำนวณนั่น
อืม ก็นั่นล่ะตัวท่ากันมาจับขอได้ว่ามันต้องมีตัวใดล่ะเขา
อืม อืม
จะว่าบ่จะมักว่าซั่นห้าศูนย์
ครับ
มักมักอยู่
<laughs>
มักอยู่ข้อยก็สับข้อยยังสับสนอยู่เด้เพราะว่าตัวเลขมันหลายเขาบอกเราซื่อๆซะ
เจ้าสับสนคือข้อย เออมาพอตัวเลขหลายแล้วข้อยได้มานอนคิดเบิ่งเนาะข้อยก็เบิ่งคลิปนำนี่ล่ะคือเจ้าลงมาข้อยก็เบิ่งโอ้บ่มีเงินซื้อนำเขาเจ้าดอกพ่อใหญ่อันอันที่บนไว้จักสิได้บ่ข้อยว่าก็ขอจักอันแบบว่าคันคือขอขอแล้วก็ฝันเลยนี่นะแต่ขอข้อยสิแปลกใจ
ค่ะ งวดนี้เจ้าบ่นหยัง
ฮะ
เจ้าบ่นหยังงวดนี้
ข้อยว่าอันอันอ่างน้ำข้างๆอะไหม
อ๋ออ่างน้ำ
ข้อยว่านั่นเออเพราะว่าให้เพิ่นมากินมาใช้มา
อืม
โอ
อาบอยู่หั้นในค้วามคิดเจ้าของนั่น
ครับ
อันหนึ่งคือสอง
อันที่แรกก็คิดไว้อันหนึ่งเท่าก่อนสิค่ามันเข้าบ่เข้าจั่งว่ากันใหม่ <laughs>
ค่ะก็ไปตามงบ
เออก็ไปตามงบเรา
ถ้ามีหน่อยก็อันหนึ่งถ้ามีหลายก็อันสองเนาะ
อืม ไว้งวดมาเราก็เอาอันใหม่นั่นแหล้ว
ค่ะ
ครับ
เอาเทื่อละงวดละอันเนาะ
ค่ะ แม่นความเจ้าอยู่อันนี้ก็ได้
เพราะว่าอันข้อยว่าสุดข้อยก็เปลี่ยนให้พ่อใหญ่แล้วนั่นแหม
ครับ
บัดนี้แต่ว่าข้อยขอข้อยคือฝันบุนี่ว่าแปลกแปลกขอแล้วก็ฝันเลย
ฮะ แสดงว่าจิตเจ้าหอดเพิ่น
อืมข้อยขอแล้วข้อยก็ฝันนี่แหม
เพิ่นมาหาหอดจิตเฮา
จะว่าบ่
เขาบ่ทันได้ฝันเห็น
ขอเมื่อคืนวานนี่เดะ
ครับ
เขาบ่ทันได้ฝันเห็นจักเทื่อ
พอดียามมื้อเช้ามาบุญธรรมหมอกกอก
บอก
<laughs> นั่นล่ะ
อืมคืนนี้เนาะครับ
เออ
เพราะว่าข้อยเคยขอเพิ่นหากรแต่พุ่นแหล้วเนาะข้อยก็บ่ทันได้ฝันอีกข้อยก็บ่ทันได้แบบ
แต่ว่า
ชัดเจน
จิตเราก็คันเราไปฮอดเพิ่นอีหลีนั่นเพราะว่าแต่กี้ก็ยังฝันเห็นแต่ไอ้จุ่มเนาะบ่ได้ฝันเห็นเพิ่นเดะ
ครับ
โอ้ข้อยอยากโทรหาเลาอยู่เจ้าเว้าจั่งซี้ล่ะ
อืม
อืมเพราะว่าบัดข้อยมาฝันนั่นเห็นเพิ่นว่ามันหลายตัวแท้ข้อยคืออั่นคันซื้อก็สิวางซาวบาทนี่ล่ะข้อยว่าจักสิได้บ่แล้วอ่างน้ำข้อยเว้าไปหมดเดะตอนข้อยสินอนนั่นข้อยก็เว้าไปเด้อพ่อใหญ่บ่แน่นะถ้าเป็นให้ผู้หญิงมาก็ได้เดะเนาะในความฝันของเราก็ได้
อืม ก็บ่แน่เพราะว่าอยู่โพนปลวกหั้นน่ะเพิ่นอาจจะอยู่หั้นก็ได้เดะข้อยว่า
แต่ว่าผู้หญิงนี่ประมาณห้าสิบกว่าผิวพรรณดีพร้อม
ห้าสิบกว่า
อืม
นิ่งนิ่งเดะ
เอาก็บ่เฒ่าแหล้ว
ก็ก็แม่นอยู่บ่เฒ่าดอกในความฝันข้อยบ่เฒ่าเด้อแต่ว่ายืนบ่ค่อยติงเดะยืนนิ่งนิ่งเลานั่น
อืม สงบนิ่ง
สงบสงบเสงี่ยมพร้อมในความฝันลมพายุพัดมาคือเรายังว่าอั่นหมูบลงอยู่ตอนข้อยหมูบลงนั่นล่ะผ้ามาปิดนั่นล่ะเพิ่น
ครับ อืม
อืม
ได้เอาเปิดออกว้ายห้าศูนย์เพิ่นให้สองตัวข้อยว่าคันสามตัวมันก็สิโพดจั่งซี้เลาก็สิให้สองตัว
ห้าศูนย์ เจ้าคือฝันเจ้าคือฝันชัดแท้เอื้อย
ฝันชัดชัดนี่ล่ะแจ้งคักเลยล่ะขอแล้วก็ได้ดอกจะว่าบ่
บ่
ครับ
อืม
ข้อยเพราะว่าข้อยว่าเจ้าสวดมนต์เจ้าไหว้เจ้าตั้งจิตหาเพิ่นอีหลีเจ้าจั่งได้ปานนี้
อ๋อ ขอข้อยก็สวดมนต์นั่นแหล้วเพราะยามมื้อคืนมาข้อยก็ฟังธรรมะข้อยนอนก็บ่หลับ
อื ม
อืม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าว่าที่อั่นแต่กี้อั่นบ่ค่อยฝันเห็นเลขเดะนี่เพิ่งมาฝันเห็นเลขนี่หว่างหว่างสามสี่งวดคืนหลังนี่ล่ะก็มาฝันนี่ล่ะแต่กี้มันบ่ค่อยฝันเพิ่นก็ว่าอยู่อั่น
ค่ะ
มันก็สิค่อยเป็นค่อยไปเนาะมันก็สิอันนี้ล่ะเข้าพรรษาออกพรรษาเมื่อใดล่ะคะ
ครับ
ใกล้ไปออกพรรษา
ใกล้สิออกแล้ว
ออกพรรษาแล้วให้สิอันนั้นคัก
โอ้แสดงว่าอันไอ้เขียวฝันฝันชัดเจนอยู่อันนี้บ่แน่อาจจะเป็นตัวเลขตัวนี้มันตรงกันกับไอ้ตุ้มเนาะห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์น้องพอดบอกศูนย์ศูนย์นี่
ข้อยฝันชัดเจนอยู่เดะ อืม อืม
<laughs> ศูนย์มาบ่เขียว
แต่ว่าข้อยก็ฝันว่าข้อยฝันชัดเจนพร้อมแหมว่าเลขอยู่ในผ้าซำเด้ผู้หญิงผู้นั้นว่าโอ๊ยเลขอยู่ผ้าห้าศูนย์เลาเว้าจั่งซี้บักคักอยู่เดะ
อืม มักนำ
เว้าแล้วแล้วรู้บ่ข้อยก็เลยไปลูบเลขนำเขาเจ้า
อืม
บ่ได้ดอก
ครับ
ไปลูบก็บ่ขึ้นข้อยไปส่องเบิ่งนำเขาเจ้าอย่างดีคนบ่แม่นน้อย
อืม
บ่แม่นเพิ่นบ่ให้เจ้าไปหาไสบ่ให้เอาตัวนี้บ่
น้อยเด้อ เออแต่ว่าในความฝันนี่เป็นคือจั่งคนปวกอันที่ว่าอันตอดมอดนั่นล่ะไปลูบ
มื้อแรกเด้เราไปเห็นโพนปวกซุเจ้าย่างไปทางพุ่น
ลูบก็บ่เห็นเลขไป
แม่นบ่
ภายในขอเพิ่นแล้วน่ะฝันนี่ฝันว่าไปเอาเลขไปลูบก็บ่ได้แต่ว่าแบบผู้หญิงผู้นั้นล่ะมาบอก
โอ้บ่แม่นเพิ่นว่าบ่ต้องไปหาไสเอาตัวนี้ละมั้ง
คันข้อยบ่อั่นตั้งจิตอธิษฐานนั่นเว้าเพิ่นบ่แล้วข้อยบ่ฝันเนาะข้อยก็สิบ่มั่นใจดอกข้อยว่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่อันสิบสิบสี่
เจ้าต้องพาข้อยเอายาสูบไปให้เพิ่นแหน่เด้อ
เออมื้อ
อืม
เพราะว่าข้อยมีความรู้สึกว่า
ใดอ่ะ เจ้าสิไปมื้อใด
จั่งว่าเขาว่าอั่นมันเป็นจั่งใดคือเป็นตาไปอยู่บ่ข้อยคิดว่าข้อยเราเอายาสูบไปให้เลาสูบเด้อว่าหั้น
อืมเออแม่นแม่นแม่นโอ๊ย
จั่งว่าเราได้ มีแต่ข้อยกับเจ้าข้อยสูบไป
ไปซื้อยาสูบมาเฮามาพันกอกยาไว้เนาะ
อืมจั่งไปก็ได้มื้อใดเราจั่งไปก็ได้ดอก
เออ เออเอาก็วันที่นะเฮาสิไปกับน้องโรสอยู่นั่นเด้เฮานัด
ครับ
อืมเราจั่งแวะไปเอายาสูบให้เพิ่นเนาะ
กัน เออสิบสี่สิบห้า
ของต่ำกว่าบักใหญ่หนึ่งของหัวว่าซั้น
<laughs>
ข้อยแนมไปจนว่าข้อยตกใจเนาะ
ครับ
อืมเอาสรุปตัวเลขเจ้าสิเอาห้าศูนย์นี่บ่เอ่ย
อืมห้าศูนย์นี่ล่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่แหละเนาะ
ครับ
อืมเพราะว่า
ห้าศูนย์กับศูนย์ห้าอยู่บ่คือจั่งใด
เพราะเอาห้าศูนย์นี่ล่ะเพราะว่าเราฝันว่าหา
บ่บ่กลับบ่เจ้า
กลับอยู่หั้นสิบ่กลับหลาย
เน้นห้าศูนย์นี่แล้วว่าติแต่ว่าเน้นห้าศูนย์เนาะ
อืม เออเน้นห้าศูนย์
เป็นความฝันของเอื้อยเขียวนะคะ ว่ามีผู้หญิงใส่ชุดขาวนะคะท่าทางการวางตัวคือการยืนสงบนิ่งนะคะ คนผมยาวๆแล้วก็เป็นคนแบบแต่งตัวผู้ดีมากนะคะท่านผู้ชมก็คิดว่าอาจจะเป็นย่าหรือเป็นไผก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าปริศนาคือตัวเลขที่ให้มานะคะห้าศูนย์อยู่หม้องผ้าที่เพิ่นปิดหน้านะคะ คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขโชคลาภที่เพิ่นมาบอกนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อาจจะเป็นได้นะคะท่านผู้ชม เขียวเพิ่นก็มั่นใจคักนะคะว่าเพิ่นก็มักตัวนี้ชอบตัวนี้คือกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบนะคะห้าศูนย์หรือว่าศูนย์ห้าก็ลองพิจารณาเบิ่งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมา ทักทายกันก็ได้นะคะท่านผู้ชม สำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีสุขุสุขคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้ายังบ่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อค่ะสิได้สุขๆมันๆนำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจังไดรอติดตามนะคะแอดเจตังแล้วก็เอื้อยเขียวแอดต่ำแล้วก็น้องโรดนะคะจะไปตามตัวเลขอยู่ล้านตมเพราะว่าแฟนคลับแฟนช่องก็บอกมาว่าอย่าลืมไปตามโค้งสุดท้ายอยู่ล้านตมให้ในเด้อนะคะ เดี๋ยวจังไดท่านผู้ชมก็รอติดตามนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ